เรื่องที่หลายคนเคยเจอกันมาแล้ว นั่นคือการถูกดูถูก คุณเคยโดนดูถูกไหมคะ มีคนเคยบอกคุณไหมว่า คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอก อย่าฝันสูงเกินตัวไปเลย แต่รู้ไหมคะ คนที่อยู่เหนือการดูถูกได้จริงๆ ไม่ใช่คนที่ตอบโต้แรงที่สุด แต่คือคนที่พัฒนาเงียบๆ แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นเสียงที่ดังที่สุดในชีวิต คุณเคยรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของใครบางคนไหมคะ เคยสังเกตไหมว่าทำไมคนเราถึงชอบดูถูกกัน ความจริงที่คุณต้องรู้คือ คนที่ชอบดูถูกคนอื่นไม่ได้เหนือกว่าเรานะคะ พวกเขาแค่ไม่มั่นใจในตัวเอง คนที่ชอบดูถูกคนอื่นมักจะมาจาก3สาเหตุหลักๆ ข้อแรก เขาเคยถูกดูถูกมาก่อน เลยใช้คำพูดกดดันคนอื่น เพื่อรู้สึกเหนือกว่า นี่คือวงจรอุบาทที่พวกเขายังออกไม่ได้ ข้อ2 เขาอิจฉาในสิ่งที่คุณมีหรือสิ่งที่คุณเป็น บางทีคุณมีความฝัน มีพรสวรรค์ มีโอกาส ที่ลึกๆแล้ว เขาก็อยากมีเหมือนกัน และข้อสุดท้าย เขารู้สึกด้อยค่าในตัวเอง แต่แสดงออกด้วยการเหยียดคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกสูงขึ้นมา เชื่อสิคะ คนที่มั่นใจจริง เขาไม่เคยต้องเหยียบใคร และคนที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่า เขาจะให้เกียรติคนอื่นเสมอ ถ้าคุณอยากอยู่เหนือคำดูถูก นี่คือความลับเลยนะคะ คุณไม่ต้องเถียงใดๆกับเขาเลยค่ะ แค่ใช้พลัง5อย่างนี้ แล้วเดินออกอย่างสง่างาม เรามาเริ่มเทคนิคที่1กันเลยนะคะ คือการพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมทุกวัน อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าหยุดทำ ให้ผลลัพธ์เป็นคำตอบแทนคุณ จำไว้นะคะว่า การแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการประสบความสำเร็จ เมื่อคนเคยดูถูกว่าคุณทำไม่ได้ แต่คุณกลับทำได้ และทำได้ดีกว่าที่ใครคาดคิด นั่นแหละคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทุกวันนี้เวลาตื่นเช้ามา ถามตัวเองนะคะว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรได้ดีกว่าเมื่อวานได้ไหม แล้วลงมือทำเลยค่ะ ต่อมาเทคนิคที่2 การใช้พลังความเงียบ สงบความมั่นคง เวลาที่มีคนดูถูก คุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้นะคะ บางทีการเงียบคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แค่ยิ้มนิดๆ แล้วเดินจากไป หรือไม่ก็พยักหน้าเบาๆ แล้วกลับมาโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง จำไว้ว่า ความเงียบคือพลังงานสูงสุดของคนที่มั่นใจ คนที่ต้องพูดมาก ต้องโต้เถียง คือคนที่ต้องการการยอมรับจากภายนอก เทคนิคที่ 3 การสร้างวงจรพลังงานใหม่รอบตัว ให้คุณเลือกอยู่ท่ามกลางคนที่เห็นคุณค่าคุณ คนที่สนับสนุนความฝันของคุณ คนที่มองเห็นศักยภาพในตัวคุณ ในขณะเดียวกัน ให้ห่างจากคนที่ชอบดูถูก ไม่ต้องเกลียดเขานะคะ แค่ไม่ให้พื้นที่ในชีวิตคุณเท่านั้นก็พอ เพราะพลังงานคนเราเชื่อมต่อกัน เมื่อคุณอยู่กับคนที่มีพลังงานบวก คุณจะรู้สึกได้เลยว่า ตัวเองเติบโตอย่างมีพลังมากขึ้น เทคนิคที่ 4 ยืนยันตัวตนผ่านจิตใต้สำนึก ทุกๆเช้า ลองเขียนคำยืนยันใหม่ให้กับตัวเอง ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง คำพูดของคนอื่นไม่ได้กำหนดคุณค่าของฉัน ย้ำกับตัวเองทุกๆวันจนคลื่นพลังงานเปลี่ยนไปนะคะ เพราะคนที่มีคลื่นพลังงานสูงกว่า จะไม่ตอบสนองต่อคลื่นความถี่ต่ำอีกต่อไป จิตใต้สำนึกของเราเชื่อในสิ่งที่เราบอกมันซ้ำๆ พอเราเปลี่ยนวิธีคิด พลังที่เราแผ่ออกไปก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เทคนิคที่ 5 สร้างผลงานที่สามารถพูดแทนเรา ลงมือทำและสร้างหลักฐานว่าเราไปได้ไกลกว่าที่ใครๆคิด ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆ การเรียนทักษะใหม่ๆ การทำโปรเจกต์พิเศษ อะไรก็ได้ที่แสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้เป็นแค่พูด เชื่อเถอะค่ะว่า ความสำเร็จคือเสียงเงียบที่ดังที่สุด คนที่เคยดูถูกคุณจะได้ยินเสียงนี้ดังกว่าคำพูดใดๆ ลองดูตัวอย่างของคุณโอปราห์ วินเฟรีสิคะ เธอเคยถูกบอกว่าไม่เหมาะสมกับหน้าจอทีวี ถูกไล่ออกจากงานข่าว เพราะอารมณ์มากเกินไป แต่เธอไม่ได้เสียเวลาไปโต้เถียงหรือพิสูจน์อะไรกับใคร เธอแค่เดินหน้าต่อพัฒนาตัวเอง แล้ววันนี้ เธอคือเจ้าของเครือข่ายสื่อระดับโลก เป็นมหาเศรษฐี และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนนับล้าน หรืออย่างคุณเจ เค โรลลิง ผู้เขียนหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอถูกปฏิเสธต้นฉบับจากสำนักพิมพ์มากกว่า 12 แห่ง มีคนบอกเธอว่างานของเธอไม่มีคุณค่าทางการตลาด แต่เธอก็ไม่เคยหยุด และผลลัพธ์ก็คือ หนังสือขายได้ 500 ล้านเล่มทั่วโลก กลายเป็นแฟรนไชส์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ จำไว้นะคะว่า คำดูถูกไม่เคยเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณ แต่คือสิ่งที่คุณเลือกจะเชื่อหรือลบล้าง ด้วยการลงมือทำต่างหาก สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ อย่าให้คำดูถูกกลายเป็นความจริง ด้วยการหยุดตัวเอง ทุกครั้งที่มีเสียงลบในหัว จงลบมันทิ้งแล้วเดินหน้าต่อ พัฒนาตัวเองทุกวัน แล้วปล่อยให้ความสำเร็จเป็นคำตอบ เพราะผลลัพธ์จะพูดแทนคุณได้ดีที่สุด เงียบแต่มีพลัง เพราะจักรวาลทำงานกับคนที่รู้คุณค่าตัวเอง คนที่วิ่งตามการยอมรับของคนอื่น จะไม่มีวันพบพลังที่แท้จริงของตัวเอง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แล้วคุณก็เป็นคนหนึ่งที่เคยถูกดูถูก ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่า ฉันเลือกอยู่เหนือคำพูด เพื่อให้จักรวาลตอบ เพื่อให้จักรวาลตอบรับ พลังใหม่ของคุณในตอนนี้เลยค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ กดไลค์ให้จักรวาลรับรู้ได้นะคะ แล้วคุณสามารถเป็นผู้ให้ง่ายๆ โดยการแบ่งปันคลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้านะคะ